ดูนอนดีค่ะนี่แหละ พัดลม กินโยเกิร์ตไป1ถ้วย น้ำเย็นไป1ขวด แล้วก็นอนหลับ อันนี้คือเมื่อวานนี้ที่ตัวเลอะไง แล้วแม่อ้อมก็ล้างมันล้างไม่ออกค่ะ ต้องรอสักพักหนึ่งก่อน สบายค่ะ น้ำเย็นนี่ เกือบหมดเลยขวดหนึ่ง แล้วก็เอาหน้าชนไว้ โยเกิร์ตแช่เย็นหนึ่ง ตอนแรกตาขวางนะ หายเลยอ่ะ หายตาขวางเลย จริงๆแม่อ้อมให้ไปนอนข้างบ้านก็ไม่ไปนะ จะนอนตรงเนี้ย ไม่อยากออกข้างหน้าไง ออกหน้าบ้านนี้ไม่ยอมเลย ไม่เอาท่าเดียว จริงๆแล้วตรงด้านข้างที่เคยนอนมันจะเย็นกว่า มันมีลม ตรงนี้ถามว่าร้อนไหมร้อนนะ แต่พื้นมันก็เย็นอยู่ค่ะ เอ๊ะ ตามแม่ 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 หมอให้เพิ่มแม่อ้อมเพิ่มยาเป็น2เม็ดตอนกลางคืน อีกอีก อีกอีก มาตามแม่ อีกอีก มื้อเย็น <laughs> เดี๋ยวเหยียบสายไฟลูก ไปทางนู้นไป มาฝนมา มาลูกมาแล้ว เอา แม่ก็ไม่ได้มองเลย มา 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 อ้วนมา แล้วแต่หาง หางก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ อ่ะ ไม่ได้ทายาให้หรอกค่ะ ยังไม่ได้ทาให้ ที่แดงๆอ่ะเยอะอยู่หลายจุด แต่ว่า วันนี้ปล่อยให้ผิวเขาสบายๆไปวันก่อน <laughs> ก็ดีเนาะ อาบน้ำง่ายดีแม่ว่านะ <laughs> ตัดอย่างนี้สัก 2-3 ครั้งนะ ให้แผลหายก่อนเนี่ย ไอ้ที่ด่างๆเนี่ยให้มันหายก่อนเนอะ แล้วแม่ค่อยให้ไว้ทรงฮิปปี้เหมือนเดิมลูก กินอะเคี้ยวไหมน่ะ เนี่ย จนหมอ <laughs> ว่าแม่แล้วเนี่ย ว่าแม่ว่าเลี้ยงยังไงให้อ้วนขนาดนี้ เนี่ยดูไม่เคี้ยวเลยอ่ะ เลียเอาเลียเอาเนี่ย นี่ให้กินยาไป2เม็ดนะ ยังไม่หมดเลยลูก เลียให้หมด เอาให้หมด เอาให้ไม่เหลือ ข้างๆมี ข้างๆเนี่ยกินเข้าไป เอาเข้าไป หมดยังดูดิ ยัง นะ เวลาไม่กินก็ไม่กินเลย เวลากินก็กินสักเกินขนาดไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ เวลาไม่กินก็แช่แฉะแบะ อ่ะ กินเสร็จแล้ว ไปไหนอ่ะ ไปไหน จะไปไหน อิ่มแล้ว ไปไหนอีก พอแล้ว ไปนอนปูน อยากนอนนอนไป แม่ไม่ว่า กรงมีไม่เข้าหรอก เดี๋ยวแม่ไปหาข้าวให้น้องก่อน ปล่อยหมามันก่อน